เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกันกับเกมที่เราคุ้นเคยกับ Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้เป็น moment แห่งประวัติศาสตร์ของรกคัง เพราะนี่คือจุดกำเนิดของตัว Super EZA ที่เก่งที่สุดในเกม เพราะมันคือตัวเดียวและตัวแรกของเกมยังไงล่ะ เรามา Active เอ้ย Active อะไร เรามา Awaken เป็นขั้น Super Extreme Z Awaken กันดีกว่า ชื่อแม่งอย่างยาวดูดินะครับ ก็จะเปลี่ยนพวกออร่าเป็นสีออกแนวม่วงๆหน่อยเพื่อเป็นแบบบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งที่มากขึ้นมานะเพราะรู้สึกว่า ไอ้พวกค่าพลังอะไรเงี้ยสีม่วงเก่งกว่าสีฟ้าก็ตามหลักความแรงของเกมป่ะสีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีทองอะไรเงี้ยอันนี้เป็นขั้น Epic แล้วไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีขั้น Legendary หรือเปล่าก็คือเป็นอะไรอะ Awakening Super Extreme Z Awaken อะไร ไปเรื่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวละครโกคู3 Super EZA เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากที่แกได้ Super EZA เนี่ย จะมีความสามารถเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าการ Super EZA เนี่ยมันแค่ทำให้ความสามารถของตัวละครตัวเก่านั้นน่ะอัปเกรดขึ้นมา ซึ่งเป็นการอัปเกรดก้อนใหญ่ด้วยครับ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือเพิ่มแค่นี้นะ มันเพิ่มแค่ passive เท่านั้น แต่ก็ มีสิ่งอื่นใดที่แบบเป็นความเท่อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ หน้าตาของตัวละคร Super EZA เนี่ย ขอบมันจะออร่าเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นสีฟ้าๆเว้ย ซึ่งแบบแม่งดูเท่มากนะ คือแบบเป็นขอบฟ้าๆคนเดียวในตอนนี้เลยของตัวโกคู3นะครับ เพราะว่ามันเป็นคือแบบตัว Super EZA ตัวเดียวในเกมตอนนี้ไง ก็เลยเป็นตัวละครที่ว่ามีขอบฟ้าๆแค่ตัวเดียวในเกม <laughs> เป็นออร่าแบบแต่ง skin เท่ๆไปเลยนะฮะ ก็สวยดีนะตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านความสามารถกันเลยนะ ซึ่งก็น่าจะสั้นนะครับ เพราะว่ามีแค่ความสามารถ passive ที่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเผื่อใครที่ว่ายังไม่เคยมีหรือว่าจำไม่ได้แล้วว่าความสามารถไม้ตายมันทำอะไรได้บ้างมาลองดูกันนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ หมัดมังกรก็คือการทำ damage แบบ Immense Damage แล้วก็ Greatly Lower Defense แค่นี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการ Super EZA เนี่ยเขาโฟกัสแค่ตัว Passive ดังนั้นถ้าไม้ตายเนี่ย ตอนนี้นะก็คืออิงจากตัวโกคู3เนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ไปเปลี่ยนแค่ passive อย่างเดียว ก็คือไปเปลี่ยนตรงก้อน passive อะให้มันเก่งขึ้นมาเลย โดยที่ว่าไม่จำเป็นต้อง buff เอฟเฟกต์ไม้ตายก็ได้ ต่อให้เอฟเฟกต์ไม้ตายของตัวละครนั้นอะมันจะดูไม่มีอะไรเลยก็ตาม อย่างเช่นโกคู3เนี่ยมันมีแค่ลด defense เฉยๆเว้ยแต่ว่าตรงความสามารถ passive เนี่ย buff มาจนเก่งเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่า passive ทำอะไรได้หลังจาก Super EZA นะครับ มาอย่างแรกนะฮะมีการตั้งต้นคีบวก2 ATK Defense บวก 200%ตั้งต้น แล้วก็จะสามารถตี critical ได้เลย 100% เป็น1 turn แรกนะครับเมื่อเข้ามาใน turn ก็คือ turn แรกที่เข้ามาเนี่ยโจมตีคริแน่ๆ 100% ใน turn นั้นเลยนะครับพร้อมกับความสามารถถัดมาสามารถ support โอกาสในการครินะครับให้กับเพื่อนในฝั่งตัวดีได้ทั้งฝั่งตัวดีหรือว่าฝั่งตัวร้ายเนี่ยโดนซับหมดเลยแต่ว่าของฝั่งตัวดีเนี่ยจะได้ซับโอกาสคริที่ 20% แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งตัวร้ายก็ยังคงได้ซับโอกาสคริแต่ว่าจะตกมาเหลือแค่ 10% แทนซึ่งการซับโอกาสคริของตัวโกคู3ฟ้าเนี่ยเป็นการซับแค่3 turn นะครับไม่ใช่ซับถาวรหรือว่าอะไรอย่างนี้ซับ3 turn แรกหลังจากที่ตัวละครเนี่ยเข้ามาใน turn นะครับ แล้วก็ความสามารถถัดมานะฮะพี่แกจะมีการได้รับ ATK Defense บวก 150% เป็นเวลา5 turn แรกหลังจากตัวละครตัวนี้นะครับเข้ามาโจมตีใน turn แล้วก็ต่อมาก็จะได้รับ ATK Defense อีก 150% ทับไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกับโอกาสในการเบิ้ลท่าไม้ตายที่ High Chance หรือว่า 50% นะครับเป็นเวลา7 turn แรกเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเข้ามาโจมตีใน turn สังเกตได้ว่าจะเป็นความสามารถในแนวที่ว่าแบบเก่งจำกัด turn อ่ะเก่งในช่วงเวลาจำนวน turn เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีพลังจำกัดเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเก่งตลอดไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ความสามารถต่อมานะครับมีการได้รับ ATK Defense บวก 100% หลังจากยิงท่าไม้ตายนะครับเป็นการคิดก้อนแยกแต่ว่าตรงเนี้ยจะบวกให้ก็ต่อเมื่อตัวละครนี้นะครับเข้า turn ที่8แล้วนะครับผ่านไป8 turn หลังจากตัวละครตัวเนี้ยโผล่เข้ามาใน turn หมายความว่าต่อให้มันได้รับ ATK Defense หลังยิง 100% ก็ตามแต่มันจะบวกตรงนี้ให้ก็ต่อเมื่อมันเข้ามาครบ8 turn เว้ยซึ่งมันจะไปหมด passive 2ก้อนก่อนหน้านี้ไปก่อนแล้วดังนั้นเนี่ย ไม่มีทางที่ว่าก้อนบวก ATK Defense หลังยิง 100% นะครับจะถูกมานับรวมเดียวกันกับก้อนของไอ้ ATK Defense 150% 2 ทบเมื่อกี้นี้ได้เพราะว่าไอ้การบวก buff ATK Defense 150% 2 รอบเนี่ย กับไอ้ตรงโอกาสเบิ้ลไม้ตายเนี่ยมันคือเป็นการจำกัด turn ในช่วงเวลา7 turn แรก7 turn แรกตัวนี้จะเก่งมากใน7หรือ5 turn ครั้งแรกอ่ะ5 turn แรกจะเก่งสุดเพราะว่าได้ full buff เนาะแต่ว่า หลังจากผ่านครบไป7 turn เข้า turn 8เนี่ยก็พลังจะ drop ลงมาไม่รู้ว่า drop ลงมาเยอะแค่ไหนแต่ว่าเป็นการ drop ลงมาที่ผมว่าไม่น่าเกลียดนะยังมีการบวก ATK Defense หลังยิงให้ถึง 100% น่ะก็แอบดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าต่อให้มันบวกน้อยกว่าเป็นแค่ 100% นะทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้มันบวก 150% แต่ว่าไอ้การบวก 100% ตรงนี้มันคือการบวกหลังยิงไงงั้นก้อนที่มันคิดออกมาจริงได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นมาแรงประมาณแบบไม่ได้ต่ำกว่าก่อนหน้านั้น5 turn แรกหรือ7 turn แรกมากหรือเปล่าต้องมาลอง test กันในเกมจริงนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วความสามารถต่อมานะครับโกคู3สามารถมีโอกาสที่ medium chance ในการหลบการโจมตีได้ก็คือโอกาส 30% แล้วก็ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้โจมตีนะครับ จะมีโอกาสในการหลบบวกทับเพิ่มอีก 30% ก็กลายเป็น 60% คือตรงเนี้ยครับเอามาไว้เล่นเวลาเจอพวกด่านที่มันตีหมู่เข้ามาตีเป็น group attack หรือว่าเอาไปเล่นช่องหนึ่งได้ เพราะว่าก่อนที่มันจะโจมตีเนี่ยมันมีโอกาสหลบเยอะมากไง 60% ถามว่าเยอะมากไหมมันก็ถือว่าเยอะนะ ก็ยังดีกว่า 50% แหละเงี้ยต่อให้ไม่ใช่ 70% แต่ก็ 60% ผมว่าก็หวังได้อยู่เหมือนกัน ก่อนโจมตีนะ หลังโจมตีก็คือจะลดลงมาเหลือแค่ medium chance แล้วก็น้อยลงมานะครับ ก็จะเสี่ยงหน่อยแต่ว่าหลังยิงมันก็ถึกขึ้นไง หรือเปล่าวะ ไม่ดิหลังยิงมันไม่ได้ถึกขึ้นนี่ มันถึกแค่หลังจากเข้า turn 8มันจะถึกขึ้นก็ต่อเมื่อความสามารถถัดมานะครับ เรามาต่อกันเลยเมื่อกี้นะฮะ มันจะบวก defense 150% นะครับ แล้วก็โอกาส high chance ในการตี critical เป็นเวลา 3 turn แรก หลังจากหลบการโจมตีก็คือนี่แหละ มันจะถึกขึ้นหลังจากการหลบนะครับ แล้วจะเป็นการติด buff defense กับ buff โอกาสคริเป็นเวลา 3 turn ซึ่งหมายความว่าพอหมด 3 turn ตรงนี้ไปเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งเก็บ buff ตรงนี้ใหม่ก็คือต้องมานั่งหลบใหม่ เพื่อเอา buff ในการ defense ขึ้น 150 แล้วก็โอกาสในการคริ 50% ขึ้นมาอีก 1 ครั้งอะไรเงี้ยก็คือจะวนไปเรื่อยนี่แหละนี่คือความสามารถของโกคู3 Super EZA นะครับ บอกเลยว่าเป็นคนรุ่นแรกอีกแล้วนะฮะที่ได้ไปก่อนชาวบ้านลองของใหม่ เป็นคนลองของตลอดทั้งระบบ EZA และก็ Super EZA ก็เดี๋ยวมาลองเล่นจริงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สรุปความสามารถหลักๆของพี่แกหลังจาก Super EZA ครั้งก็คือ มันจะเน้นไปที่พลังดิบค่อนข้างจะสูงนะ แต่ว่าจะเก่งแบบจำกัด turn เก่งสุดก็คือ 5 turn แรก แล้วก็ลองมาเป็น 7 turn นะครับ แล้วก็หลังจากจบ 7 turn ไปเนี่ย ก็น่าจะ drop ลงมาเหลือระดับต่ำสุดแล้ว แต่คิดว่าต่อให้หลังจะจบ 7 turn ไปมันก็ยังคงเล่นได้ เพียงแค่ว่าเล่นได้ดีแค่ไหนก็ต้องมาลองดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวละครที่ว่า เกี่ยวข้องกับโอกาสคริและก็หลบเหมือนกัน เพราะว่าซับโอกาสคริให้เพื่อนได้ มีโอกาสคริ 20% ให้กับตัวละครเพื่อนฝั่งตัวดี ซึ่งมันนับรวมตัวเองด้วยเว้ย ก็คือจะตีคริได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ แต่ก็ มันไม่ใช่ตัวละครที่ว่าจะติดคริได้ 100%เนี่ย มันติดคริ 100%แค่ turn แรกไง ดังนั้นก็คือจะเผื่อคริไว้ก็ไม่เสียหายอะไร แต่ว่าควรจะอัพเบิลนำอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้อัพเบิลนำคริตามนะ ไม่ก็ไปติดหลบหน่อยก็ได้ แต่จริงๆไม่ก็มีหมดนะ ทั้งหลบทั้งคริอ่ะ มันขาดแค่เบิ้ลไง เราเลยต้องไปนั่งอัพเบิลนำอย่างเดียวเนาะหลังจาก Super EZA นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลบปุ๊บ defense ถึกขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปตีคริง่ายก็ว่าไปนะครับครับโกคู3ของผมนะครับ ในคลิปที่จะมาโชว์กันเนี่ย เป็นตัวละครโกคู3แบบดาวรุ้ง แล้วก็ใส่ skill off ประมาณนี้นะครับ การอัพเส้นทางผมอัพเบิล24 แล้วก็คริ15 นะครับ พร้อมกับหลบเวล3ติดมานิดนึงนะฮะ link skill ประมาณนี้ คือต้องบอกเป็นตัวละครยุคเก่านะครับ แบบเก่าจริงๆ มันเลยมีลิงก์แค่นี้6ลิงก์เท่านั้น กับการตัวละครใหม่ๆอ่ะมันมีประมาณ7ลิงก์8ลิงก์ป่ะ แต่ว่าอันนี้มีแค่6ลิงก์เองนะครับ คือมันน้อยมากดังนั้น เป็นตัวละครที่ว่า ทำ full link ได้ง่ายมาก เพราะมีแค่6ลิงก์นะครับ นั่นแหละครับพอแล้วนะฮะหอมปากหอมคอนะครับเรามาเริ่มเล่นดีกว่านะครับผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากเห็นความสามารถตอนเล่นจริงอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาครับไปทีมนี้นะเป็นทีมของโกเบฟ้าเบอร์วายนะครับไปฮะเอาเลยครับทุกคนมากันในด่านซามัส Redzone เพื่อนเก่าเพื่อนญาตินะครับเลือดทีมผมนี่แบบ700,000เลยทีเดียวเพราะว่า stat ตัวละครแต่ละตัวนี่คือเอาเรื่องกันทั้งนั้นนะครับเป็นทีมโกเบฟ้าเบอร์วายไงไอ้ผ้าคูลเลอร์นะฮะ ทีมเลือด700,000ถือว่า OP นะถือว่าแบบฟูๆแล้วนะฮะ แต่ ตัวละครในทีมเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนลองดูกันเปิดมา turn แรกด้วยนะครับรู้งานดีนี่เพื่อนมา โกคู3 Super EZA ไหนโชว์ซิว่าแกทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่จะเห็นได้ว่า damage ตั้งต้นนี่คือเยอะกว่าใครๆเลยเพราะว่าเขาบวกมาให้เปอร์เซ็นต์ดิบค่อนข้างจะเยอะในเวลา5 turn แรกนะครับที่เขาโผล่มานะฮะนี่ลิงก์เกือบ full link นะครับเห็นไหมเป็นตัวละครที่ว่าทำเกือบ full link ได้ง่ายมากๆเพราะมันมีลิงก์แค่6ลิงก์นะฮะล้อไม่หยุดเลยกู นะ <laughs> ครับ defense ตั้งต้น 300,000 ก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่ามันตัวเนี้ยมันไม่มีการ์ดนะครับไม่มีกัน damage แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่คือสมัยเนี้ยมันจำเป็นต้องมีก็จริงนะครับการ์ดกับกัน damage แต่ว่าหลบก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งตัวละครเนี้ยมันมีหลบไงต่อให้ไม่มีการ์ดไม่มีกัน damage แต่มีหลบเนี่ยมันก็พอได้นะครับนอกจากด่านห้ามหลบอะไรแบบเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่ด่านก็ไม่ได้ห้ามหลบอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มีบางด่านเท่านั้นนะครับโอเค นะฮะเนี่ยคือที่ผมบอกในตอนแปลความสามารถใช่ไหมว่าไอการหลบของโกคูเนี่ย ไอการหลบก่อนโจมตีเนี่ยมันเอาไว้มารับมือกับตอนที่ว่ามันโดนตีดักหน้าเอาไว้เล่นช่องหนึ่งหรือว่าเจอพวกด่าน group attack เข้ามาอย่างซามัสเนี่ยมันทำให้โกคู3อ่ะสามารถหลบได้เลยทั้งที่ว่า ไม่ต้องไปเล่นช่องหนึ่งก็ได้นะครับถ้ามันติดหลบนะถ้ามันติดหลบนะครับมันสามารถได้โอกาสในการหลบ 60% ได้เลย เดี๋ยวผมใช้เทมป้องกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวโกเบอาจจะตายได้อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้8 ปี GT อยู่คู่เป็น main หลักไปเลยจะได้รอเวลาที่มันจะได้ใช้ standby skill กันนะครับประมาณนี้โอเคเก็บไม้ตายไป ปึ๊บ นะครับ defense 300,000นี้เป็นการตั้งต้น 300,000 ซึ่งไม่ได้มี sup นะผมคิดว่าหลังจากหลบได้ไปเนี่ย defense บวก 150% ก็คงประมาณไปเท่าไหร่อ่ะ หลบปะไม่หลบนะครับ 48,000 48,000 ดอกแรก 60% ไม่ทำงานก็นะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นหลบ medium chance หลังจากโจมตีก็ได้เผื่อมันติดบ้างนะฮะโดนเตะมาหลายรอบอยู่เหมือนกัน นะ มา damage 14 ล้านนี่แล้วมันคี 100% นะทุกคนขอบอก turn แรกนะฮะบับเบิ้ลธรรมดาอันเนี้ยมาจากตัวของ passive และอันนี้มาจากกระดานนะครับ เพราะว่าไอ้ passive เบิ้ลตรงเนี้ยมันมาจากตรงที่ว่า มันได้ buff ในเวลา7 turn แรกอ่ะหลบไหม เมื่อกี้มันหลบยังวะเอ้ยหลบไม้ตายด้วย <laughs> หลบไม้ตายด้วยโอ้โหแล้วหลบเก่งทันทีเลยอะไรวะ 60% ไม่หลบ 30% หลบรัวๆน่าเหลือเชื่ออีกแล้วดกคังทำเราตะลึงไม่ตลก แม่งเอ้ย 30% แม่งหลบอย่างกับ UI 60% แม่งโดนทีเดียวกิบเลยฮะแต่นั่นแหละครับถือว่าดูดีมากนะ คือมัน14ล้านมันทั้ง14ล้านที่แบบมันชัวร์เพราะมันคีย์ 100% ไง turn แรกแล้วก็เป็น14ล้านที่เร็วมากด้วยไม่เสียเวลาหรืออะไรนะครับ จริงๆผมก็อยากให้แอนิเมชันน่ะมันทำมาใหม่ให้มันดูสวยงามแต่ คือเรื่องเนี้ยไอเรื่องแอนิเมชันตัวละครเก่าอ่ะผมมองว่ามันไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันเป็นสิ่งแล้วแต่บุคคลน่ะคือส่วนตัวผมก็อยากให้เปลี่ยนนะให้มันดูสวยเข้ากับยุคใหม่แต่อีกอย่างอีกหนึ่งแง่ผมก็คือ มันก็ได้แหละคือแบบมันก็ถือว่าเร็วดีมีประโยชน์ในด้านกับการทำเวลาอะไรเงี้ยจะได้แบบตีจบไวๆนะครับ อีกใจก็แค่อยากเห็นให้มันแบบดูอัปเกรดภาพสวยขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยเหมือนอัปเกรดแอนิเมชันตอนโกฮังเซีย2ก็ได้อะไอโกฮังม่วง LR อย่างเงี้ยที่มันเคยอัปเกรดขึ้นมาครับโกฮังม่วงกับท่าไม้ตายเล็กเบต้าที่มันอัปเกรดมา อยากให้มันอัพมาเหมือนกัน <laughs> ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว turn หน้าเราจะได้เห็นตัวเลข defense แบบระดับตำนานของพี่โกคูนะครับเพราะว่า มันยังอยู่ใน5 turn แรกอยู่ก็คือยัง full buff นะครับยัง full buff เปอร์เซ็นต์ ATK defense เลยเมื่อกี้มันหลบเสร็จปุ๊บนะครับมันได้ buff defense บวก 150% กับโอกาสในการ critical อีก high chance เป็นเวลา3 turn นะครับถ้ากับว่ากลับมาใหม่จะได้เห็นพลัง defense อย่างที่บอกไปพลัง defense เต็มที่ของมันนะครับและอีกอย่างก็คือมันจะ critical ได้ง่ายด้วยเพราะว่ามีคี high chance มาแล้วแล้วก็มีคีของตัว support ด้วยคี support 3 turn แรกอ่ะ นะ แต่จะได้แค่3 turn แรกนะก็หมายความว่า turn หน้าจะเป็น turn ที่ว่าโกคูตีคีได้ง่ายสุดนะครับ หลังจาก turn แรกไปคือตีคีแน่ๆ turn ต่อมาหลังจากที่โกคูหลบแล้วก็จะตีคีได้ง่ายสุดแต่หลังจากหมดความสามารถ3 turn เนี่ยไอโอกาสในการซับ critical ไปเนี่ยขาดการซับโอกาสคีไปเนี่ยก็จะตีคีได้ยากลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะมันจะเป็นแค่แบบโอกาส high chance แหละ คือเอาจริงดูผ่านๆเนี่ยดูเผลอๆผ่านๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ว่า ไม่ต้องอัพคีเลยก็ได้แต่ผมมองว่า เราควรมีคีติดให้หน่อยเพราะว่ามันจะคีได้อะไอ turn แรกอะมันแค่ turn แรกไงอันนั้นเราเป็นในข้อยกเว้นแต่ว่าอย่างการซับโอกาสคีให้กับเพื่อนหรือตัวมันเองอย่างเงี้ยซับโอกาสคี 20% เนี่ย มันก็แค่ 20% นะครับและที่สำคัญก็คือมันซับแค่3 turn ไงหมด3 turn ซับหมดแล้ว แล้วอีกอย่างคือไอ้ตรงโอกาสคีของหลังจากหลบอ่ะมันเป็นการบวกโอกาสคีหลังจากหลบนะครับเราไม่สามารถมั่นใจ 100% ได้ว่ามันจะหลบทุกครั้งหรือว่าอะไรและอีกอย่างก็คือไอ้ buff ตรงหลังจากหลบเนี่ย มันคือ buff อยู่แค่3 turn นั่นก็ยิ่งแบบ คุณก็ต้องมานั่งหลบใหม่อะไรเงี้ยดังนั้นมันจะมีบางจังหวะที่ว่าหลังจากหมด3 turn ไปแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ได้หลบแบบมันก็จะตีคิไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะดังนั้นก็คือเผื่อคิมาหน่อยก็ได้ครับ ที่ผมจะสื่อก็แค่นี้แหละให้มันแบบเผื่อคิมาหน่อย นะต่อให้มันหลัง EZA มันตีคิง่ายก็ตามนะฮะ มาตอนนี้นะครับลิงก์ช่องกลางประมาณนี้ defense อยู่ที่ 750,000 โอ้โห เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยเหรอนี่แหละครับพลังดิบมันเยอะมากนะฮะอันนี้ไม่มี sup นะอย่างที่บอก support ไม่มีนะฮะแต่ 750,000 defense ไปแล้วโอ้โหก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมจะให้พี่แกเล่นช่อง1โชว์ไปเลยว่าการหลบก่อนโจมตี 60% เนี่ยมันพิ้วแค่ไหนนะครับเพราะผมคิดว่า2ช่องหลัง8ปีไม่น่าตายอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าโกคู3เนี่ยคงปิด job ได้ก่อน เพราะว่าอย่าลืมมันยังมีเบิ้ลอยู่ให้ไงมีเบิ้ลแบบเบิ้ล high chance ลุ้นได้ครับ หลบไหมไม่หลบ เหลือเชื่อจริงโอ้ย 270,000 ยันเค อ๋อหลบแล้วล่ะหลบสวย12 ล้านนะครับอันนี้คือลิงก์กับ8ปี GT นะครับมันจะขาดอยู่หลายลิงก์เลยแต่ก็12 ล้านได้อยู่ คือต้องบอกว่า damage ขั้นต่ำพื้นฐานที่ผมเล่นอันนี้คือแบบเป็นขั้นปกติเลยนะ เพราะที่ผมจัดทีมอ่ะผมจัดทีมปกติผมไม่ได้ใส่ support อะไรเลยอันนี้คือพลังดิบจากตัว passive กับลิงก์ pure ๆนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเป็นตัวละครดาวรุ้งแล้วอัพลิงก์เกือบ10ไงมันก็เลยแบบดูนี่แหละจะดู full power สูงสุดแล้วนะครับเป็นตัวที่ว่าตีหลักแบบ10 ล้านง่ายๆเอาจริงๆ10 ล้าน10 ล้าน up ง่ายๆเลยนะครับแต่ damage ก็จะประมาณนี้แหละมันจะไม่ได้ดีดไปไกลอยู่ที่ว่าคุณมี sup หรือเปล่ามันจะแค่นี้เลยนะครับมันจะไม่ได้มีการบวก ATK Defense อะไรให้หลังยิงไม้ตายไงมันก็เลยมีแค่แบบ14 ล้านต่อให้ติดเบิ้ลน่ะก็เป็น14 ล้านเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลข damage อะไรตัวเลข damage เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า คุณใช้ตัวไหนเป็นตัวละครลิงก์กับตัว sup มากกว่าเนาะ เอาเลยครับในครั้งนี้นะครับผมจะได้ support จากตัว8ปี beta แล้วเดี๋ยวเรามากด support ของตัว beta กันเลยเพื่อทำให้โกคู3ของเรานั้นเดือดขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ support ATK 80% เข้าไป ซึ่งตอนนี้ครับผมไม่เหลือ item ไม่ใช้แล้วก็คงต้องให้โกคู3ช่อง1ไปนะ ถ้าผมมี item ใช้นะผมน่าจะให้เบต้ายิง sup ไปก่อนอาจจะรอดอยู่เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละ ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ ก่อนเลยครับอันนี้คือ defense สภาพของมันนะแบบไม่มี support defense เลยแต่ว่าได้หลบไปแล้วอยู่ที่ 750,000นะครับตัวละครดาวรุ้งไม่ได้ใส่ skill off บวก defense อะไรค่าเลยเพิ่มเติมเลยนะครับก็เป็นตัวเลขดิบที่เยอะดีอันนั้นแหละมันก็คือประมาณนี้ มันจะไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วอะนอกจากคุณมี sup อย่างที่บอกไปไงก็คือมันตันแค่นี้นะครับไม่ได้ที่จะแบบ บูมบ้ามันสะบั้นขาดหรืออะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะฮะ 750,000มันเยอะจริงนะแต่แบบมันตันแค่นี้จริงๆนะครับมันไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้นอกจากคุณจะมี item ช่วยให้มันถึกขึ้นหรือว่าอย่างที่บอกมี sup มีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่มันก็เป็นตัวเลขที่เยอะจริงแหละถ้าคุณใช้ที่มีดีนะ damage 16,800,000 Dragon Fist ติดคินะครับเบิ้ล high chance ทำงานงั้นแปลว่าเบิ้ลจากกระดานก็สามารถตามมาอีกรอบหนึ่งได้คิอีกรอบหนึ่งเบิ้ลจากกระดาน2ล้านธรรมดานะครับน่าเสียดาย ช็อตแบบนี้เจอประจำแล้วหลบไม้ตายด้วยโอ้โหผิวไหวดังสายน้ำ นะทีนี้ก็ให้8ปีเบต้ายิงต่อแล้วก็ชุบต่อเลยนะครับ ต้องบอกว่าต่อให้ด้านป้องกันทุย ต้องบอกเลยว่าต่อให้ด้านป้องกันของตัวโกคู3เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูถึกรับอะไรสบายมากแต่แค่นี้ถือว่าดีแค่ไหนแล้วเพราะตัวเนี้ยมันชูโรงด้าน damage มาก มันแบบมันสามารถหมัดเดียวอยู่ได้เลยครับหมัดเดียวอยู่ใน phase นั้นได้เลยเพราะว่ามันตี10ล้าน up ครับและมันคีง่ายไง ซึ่งแบบนั่นแหละฮะ คือ เป็นหมัดมังกรอย่างแท้จริงเป็นจังหวะในการหลบและสวนนะครับคือความสามารถในการหลบแล้ว damage หนักๆอย่างเงี้ยแม่งคือหมัดมังกรโกคูเลยเว้ยอย่างพวกโกคู3แดงก็เกี่ยวข้องกับสไตล์อย่างนี้บ้างมีหลบมีสวนหมัด damage รุนแรงเข้าไปอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะครับนั่นแหละฮะ นะไม่จำเป็นต้องมีตัวละครที่ถึกก็ได้นะตัวละครเก่งสมัยใหม่ไม่ต้องถึกเสมอไปก็ได้ <laughs> ต่อให้ความถึกเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าถ้าเรามีตัวละครที่ถึกอยู่แล้วอย่างเงี้ยเอามาช่วยคุ้มกันหรือว่ามีอะไรอ่ะตัวละคร damage อย่างโกคูสาที่มันแบบทำวิดีโอตุ้มตามเนี่ยมันก็จะยิ่งเฉิดฉายมากไงอย่างนี้ที่ผมเล่นเนี่ยคือแบบ damage หลักมาจากโกคู3นะเว้ย ถ้าแบบมันมีสรุปผลนะว่า damage ใครทำใส่ด่านเยอะสุดเนี่ยผมว่าโกคู3ฟ้าน่าจะมาติดเป็นอันดับต้นๆเลยนะเพราะว่ามันตุ้มเดียวมันแรงมากเพราะมัน critical ง่ายด้วยครับคือ turn แรกอ่ะมันเป็นตัวละครแนว speedrun เนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นความเก่งที่ว่าจำกัดเวลาแต่ในช่วงเวลาที่ว่ามาเนี่ยแม่งเก่งจริง turn แรกเปิดมาตีคิเลยถ้าด่านไหนที่ว่าเปิดมา turn แรกก็ด่านแรกมันยากเนี่ย โกคู3นะครับหยิบโกคู3ไปสยบมันซะเพราะมันตี10ล้าน up แล้วคี 100% ไงใน turn แรก ก็เลยเป็นละครแนวที่ว่ารีบไปรีบจบหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ยื้อนานก็อาจจะแบบพลัง drop ลงมาอย่างเงี้ย แต่ในช่วงเวลา5 turn 7 turn เนี่ยมันแกร่งมากนะครับที่ผมเล่นอย่างด่านซามัสที่มี2 phase เนี่ยมันก็จบทันภายในเวลา5 turn ได้นะที่เราเล่นไปใช่ไหม ไม่ได้กินไปถึง7 turn หรืออะไรนะครับเพราะก็ต้องบอกว่าหลังจากผ่านไป5 turn เนี่ยมันก็จะ drop ลงมาไง drop พลัง ATK Defense ลงมานิดหน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับซึ่งนี่ครับนี่คือความเก่งของโกคู3 Super EZA นะครับผมประทับใจมากนะ คือเป็นตัวละครประกาศศักดาครั้งแรกของการ Super EZA นะครับทำออกมาได้ก็เก่งเก่งมากๆเลยนะฮะตีแรงแรงแบบแรงสะใจวัยรุ่นอ่ะ ส่วนเรื่องพลังป้องกันอะไรเงี้ยก็ต้องดูตามจังหวะกันเองนะครับคอยระวังกันเองอ่ะคือมันต้องเล่นแบบต้องเล่นกันเองดีๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าเล่นโยนสมองกันได้ตัวละครแนวนี้นะครับต้องทำการหลบเพื่อได้ passive เพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่การวางตำแหน่งการวางช่องแล้วก็แน่นอนนะครับใช้ดวงนะโอกาสในการหลบตัวนี้ นะฮะใช้ดวงทั้งการติดเบิ้ลและก็โอกาสในการหลบเลย2อย่างไม่พ้นดวงจริงๆครับเกมนี้ นะใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้นะครับโกคู3หมัดมังกรฟ้าตัวเก่า Super EZA มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครลองไปแล้วบ้างก็แนะนำอะไรกันได้เต็มที่นะครับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย